สวัสดีครับผม มาเบิ้งช่องไทบ้าน หนึ่งเก้าเก้าสอง Channel ผมมีแนวให้เบิ้งทุกอย่างครับผมไปเบิ้งกันเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนนะครับมื้อนี้ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel สิพามาเฮ็ดอันนี้ครับเนาะต้มสุกี้นะครับผมนี่ต้มผักแล้วผักเดือดแล้วนะครับเนาะ ผักเดือดแล้วครับผม ผักบุ้งนะครับแล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับใส่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับผมใส่แล้ว ต้มสุกี้แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะเด้อครับอย่าลืมกดเอ่อกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับนะผมจะเอาตับลงใส่ครับผม ตับหมักนมนะครับผม ตับหมักนมสดนะครับผม ตับหมักนมสดนะครับผม ใส่ลงไปเลย ตับหมักนมสดนี่เฮ็ดบ่ให้มันคาวนะครับเนาะบ่ให้มันมีกลิ่นเอานมนมสดหมักนะครับเนาะ นมสดหมักนะครับผม ต้มแล้วก็จะเป็นเอาเนื้อหมูใส่นะครับพี่น้อง เนื้อหมูหมักแล้วเด้อพี่น้องหมักแล้ว ต้มเต็มหม้อเลยพี่น้อง ต้มสุกี้พี่น้องต้มสุกี้นะครับเนาะ สุกี้แซ่บๆนำกันพี่น้องมันก็ได้ เดี๋ยวย่างไข่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไข่ใส่นะครับเนาะไข่ใส่สี่หน่วย นะครับผม ครับผมเดี๋ยวตีไข่มาแล้วนะครับเนาะ ไข่สี่หน่วยพี่น้องเดี๋ยวเทลงเลยครับพี่น้อง แซ่บนำกันพี่น้องมันนี่แซ่บๆโอ้ยเต็มหม้อโคโยเลยพี่น้องเลย มาเด้อผู้ใดสิมากินนำกันก็ได้หลายปานนี้กินบ่หมดดอก พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวมากินนำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเนาะครับเนาะ ต้มสุกี้พี่น้องเหลือเหลือย่างวุ้นเส้นนะครับเดี๋ยวเอาวุ้นเส้นใส่พร้อมกันครับ เดี๋ยวรอให้เนื้อหมูมันสุกก่อนครับผม ครับผมสุกแล้วเดี๋ยวเอาวุ้นเส้นใส่เนาะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาวุ้นเส้นใส่ครับผม เดียวเลยครับพี่น้องโอ้ยใส่แห้งครับเดี๋ยวควันไฟกันพี่น้อง ใส่วุ้นเส้นเข้าไปโอ้ยเต็มหม้อพอดีเลยพี่น้อง ในพี่น้องมันจะกินบ่ครับ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็คือสุกแล้วนะครับเนาะผมสิบ่คนนะครับผม เดี๋ยวมันก็สุกแล้ววุ้นเส้นนะครับเนาะ เด้อผู้ใดอยากเอาถ้วยมาตักเอาเด้อพี่น้อง สุกี้แซ่บๆพี่น้อง กับน้ำจิ้มพันไทยนอละสิงครับ หมุนอีกพี่น้องไปม้วนเส้นนี้ ยุ่งก็หลายหลายพี่น้องเลย เต็มหม้อโคโยพี่น้องเลย ครับเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับบัดไปกินนำกันพี่น้อง